ไปข่าวต่อไปดีกว่าคุณผู้ชมค่ะไปค่ะ
ท่านผู้ชมฮะเมื่อวันอาทิตย์ที่ 10 มีนาคมที่ผ่านมานะครับพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณทรงโปรดให้นายบุญเชิดกันภัยรองผู้อำนวยการกองงานในพระองค์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒน์วรขัตติยราชนารีเป็นผู้แทนพระองค์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปในงานนี้ครับท่านผู้ชมฮะมหกรรมดนตรีเมโลเดียนอนุบาลครั้งที่ 15 น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
อา
9 นะครับ
ค่ะ
และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครั้งที่ 15 นะครับจัดที่ MCC Hall The Mall Life Store งามวงวานงานนี้ก็จัดโดยสมาคมเมโลเดียนกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากรมดุริยางค์ทหารบกและกลุ่มวิทยาลัยในเครือไทเทคนะครับวัตถุประสงค์ที่จัดงานนี้นะครับเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะฮะและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะครับนี่ก็นำภาพมาให้ได้ดูกันนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการเผยแพร่บทเพลงพระราชนิพนธ์ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้วยนะครับเป็นการเสริมสร้างทักษะทางดนตรีให้กับเด็กและเยาวชนที่มาร่วมงานแล้วก็ประชาชนทั่วไปก็จะได้รับฟังบทเพลงพระราชนิพนธ์ด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นการอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์มาบรรเลงหลายบทเพลงเลยดูสิฮะท่านผู้ชมนี่เป็นการแสดงของน้องๆนะครับอันนี้เป็นพาเลทที่แบบเปิดงานไง
น่ารักอะ
โอ้
<chuckles> นี่น่ารักเนาะอืม
นี่ คือชื่ออะนะเขาอาจจะแบบว่าเป็นการบรรเลงเพลง
ค่ะ อืม
เนาะ เมโลเดียนเนาะท่านผู้ชม
มันเคยมาออกรายการเราไหมใช่ไหมใช่ไหมที่มาโชว์เนาะจริงๆเขาบอกว่าเป็นแบบสำหรับอนุบาลแต่เขาก็บอกว่าจะม
เคย มีหมดี
ชั้นประถมร่วมด้วยนะคะ
ด้วย มหกรรมดนตรีเมโลเดียนอนุบาลครั้งที่ 15
ถ้าจำไม่ผิดนะคะการเข้าชมครั้งนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ
ถูกครับฟรีนะครับบทเพลงพระราชนิพนธ์เยอะแยะเลย
อืม ค่ะ
นะครับโอ้ไอเซพรปีใหม่ยิ้มสู้ยามเย็นแสงเทียน โดยน้องๆนักเรียนระดับอนุบาลนะครับแล้วก็ประถมด้วยเนาะ
ค่ะ
จากทั่วประเทศจำนวน 800 คนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็รายได้จากการจัดงาน
ว้าว
นำไปถวายเพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัยครับ